เขาไม่ได้กำลังเจรจาสันติภาพ แต่เขากำลังถ่วงเวลา ซื้อเวลา แทนที่จะแสวงหาสันติภาพ เขาไม่ต้องการยุติสงคราม เพราะการยุติสงครามจะเผยให้เห็นขอบเขตทั้งหมดของความล้มเหลว ซึ่งเขาไม่ต้องการ การยืดเยื้อเวลาออกไปทำให้ปูตินพลาดเลือนความจริง และแสร้งทำเป็นว่าทั้งหมดนี้ไม่ได้ไร้ประโยชน์ เขาไม่เพียงแต่ไม่ยอมรับความจริงเท่านั้น แต่ยังปลอบใจตัวเองถึงวันแห่งชัยชนะ ปูตินซื้อเวลากลัวแพ้สงคราม F-16 บรรทุกERAM 12 นัด ถล่มเละรัสเซีย สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตนะครับสถานการณ์เหตุการณ์สงครามรัสเซียยูเครนกันต่ออีกคลิปหนึ่งท่านผู้ฟังครับดูเหมือนว่าตอนนี้ปูตินกำลังซื้อเวลาแทนที่จะแสวงหาสันติภาพนี่แหละครับเหตุผลสำคัญที่เขาต้องทำแบบนี้เพราะว่ารัสเซียตอนนี้กำลังจะแพ้ท่านผู้ฟังครับข้อตกลงสันติภาพใดๆที่ทำกับทรัมป์ในตอนนี้เนี่ยครับดูเหมือนมันล้มเหลวโดยสิ้นเชิงรัสเซียไม่ประสบความสำเร็จและห่างไกลเป้าหมายมากกว่าเดือนมีนาคมปี 2022 อย่างมาก รัสเซียต้องการเปลี่ยนแปลงการปกครองของยูเครนที่ปลอดทหารภายใต้การควบคุมของเครมลิน แต่ยูเครนนี่แหละครับกลับแข็งแกร่งขึ้น มีอำนาจอธิปไตยมากขึ้น เป็นหนึ่งเดียวมากขึ้น มีกำลังทหารและแรงสนับสนุนจากตะวันตกมากกว่าที่เคย ตะวันตกตอนนี้ไม่กลัวรัสเซียอีกต่อไปแล้วล่ะครับ สงครามในยูเครนกว่า 3 ปีทำให้รัสเซียถอยหลังกลับไปหลายสิบปี จากประเทศที่มีอาวุธยุทโธปกรณ์เป็นจำนวนมาก สามารถทำสงครามกับทั้งโลกได้เนี่ยนะครับ ปัจจุบันขีปนาวุธต่างๆ อาวุธต่างๆ นั้นมันถูกนำไปทำสงครามไปหมดแล้ว ตอนนี้อาวุธเหล่านั้นมันจึงย่อยสลายไปหมด และกำลังจะพ่ายแพ้สงคราม โดยเฉพาะสงครามโดรนที่กำลังเผชิญหน้าอยู่ในปัจจุบัน รัสเซียกำลังถอยห่างจากชัยชนะ และหายนะทางยุทธศาสตร์นั้นมันกำลังมาเยือน ในช่วงสงครามเริ่มต้นสงครามใหม่ๆปี 2022 เนี่ยครับ ในช่วงเดือนมีนาคมนั้น รัสเซียสามารถยึดพื้นที่ของยูเครนได้ราวๆ 30% หลังจากนั้นเมื่อทำสงครามมากว่า 3 ปีเนี่ยครับกลับกลายเป็นว่ารัสเซียสามารถยึดครองได้พื้นที่ลดลงเหลือเพียง 19% เท่านั้นเอง นั่นหมายความว่าตลอดการทำสงคราม 3 กว่าปีนี่แหละครับ รัสเซียไม่สามารถยึดครองหรือว่ายึดคืนพื้นที่เมืองหลวงภูมิภาคต่างๆได้เลยแม้แต่แคว้นเดียว นับเป็นความล้มเหลวที่น่าอับอาย ภูมิภาคที่ใกล้เคียงที่สุดก็คือที่ดอนบาสนี่แหละครับ แต่ตอนนี้มันก็ยังอยู่ในช่วงถดถอยเหมือนกัน ยังไม่สามารถยึดได้ รัสเซียสูญเสียทหารทั้งบาดเจ็บและเสียชีวิตกว่า1 ล้านนาย สิ้นเปลืองทรัพยากรมหาศาลแต่ก็ยังล้มเหลว แม้จะได้รับความช่วยเหลือจากทั้งจีนอิหร่านและเกาหลีเหนือ ปูตินมองว่าทรัมป์นี่แหละครับเป็นทางรอดเดียวที่จะพารัสเซียก้าวเข้าสู่ชัยชนะ ด้วยความพยายามและการหลอกล่อ แต่ก็ยังไม่สำเร็จท่านผู้ฟังครับ ทรัมป์ต้องการช่วยปูตินให้ได้ข้อตกลง แต่ไม่มีข้อตกลงใดที่จะสามารถบรรลุสิ่งที่รัสเซียไปได้ และกลับคืนมาใหม่ได้ ไม่มีสิ่งที่รัสเซียต้องการ สิ่งที่ต้องการมันจะไม่เกิดขึ้นได้จริง เป้าหมายของปูตินอยู่นอกเหนือการที่จะบรรลุเป้าหมาย เอื้อมไม่ถึง และไม่มีใครที่จะทำให้ได้ทำให้มองเห็นตอนนี้เลยนะครับว่า เขาไม่ได้กำลังเจรจาสันติภาพ แต่เขากำลังถ่วงเวลาซื้อเวลา แทนที่จะแสวงหาสันติภาพ เขาไม่ต้องการยุติสงคราม ดูเหมือนว่าสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นมันเลวร้ายลงมากกว่าที่ปูตินจะยอมรับการหยุดสงครามนั่นก็คือการยอมรับความพ่ายแพ้ ซึ่งเป็นสิ่งที่ปูตินนั้นไม่อยากพบเจอ ท่านผู้ฟังครับการยุติสงครามนั้นจะเผยให้เห็นขอบเขตทั้งหมดของความล้มเหลว ซึ่งปูตินนั้นคงไม่ต้องการ การยื้อเวลาออกไปทำให้ปูตินพลาดเลือนความจริง และแซงทำเป็นว่าทั้งหมดนี้เนี่ยครับไม่ได้ไร้ประโยชน์อะไร เขาเพียงแต่ไม่ยอมรับความจริงแต่ยังปลอบใจตัวเองถึงวันแห่งชัยชนะ ซึ่งเขาก็ไม่รู้นะครับว่าการสูญเสียประชาชนชาวรัสเซียรวมถึงการทำลายล้างทั้งหมดนี่นะครับ มันกลับทำให้รัสเซียนั้นอ่อนแอลง และยูเครนนั้นกลับแข็งแกร่งขึ้นมากกว่า สงครามทำให้ยูเครนแข็งแกร่งขึ้น และรัสเซียนั้นก็เล็กลง ยากจนลงและโดดเดี่ยวมากขึ้น การยุติสงครามนี่แหละครับจะทำให้มองเห็นความพ่ายแพ้ของเขา และกลายเป็นตาบาปเป็นมรดกตกทอดที่เขาไม่อยากถูกจารึกว่าแพ้ยูเครนและทำลายอนาคตของรัสเซียขณะที่ทรัมป์เองเนี่ยแหละครับตอนนี้เริ่มรู้ดีเลยแหละครับว่าสงครามนั้นมันคงไม่จบได้โดยง่าย โดยเขาเพิ่งออกมาให้ความเห็นก่อนที่จะหายตัวไป ไม่กี่วันก่อนหน้านี้ว่าอาจจะปล่อยให้ทั้งคู่นี่แหละครับทำสงครามต่อไป แต่สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นกับแนวโน้มสงครามที่ยังไม่มีท่าทีว่าจะหยุดก็คือ อเมริกาจะสนับสนุนยูเครนมากขึ้น ล่าสุดนี่แหละครับอเมริกาตกลงที่จะขายระบบป้องกันภัยอากาศแพทริออต6ระบบให้แก่ยูเครนรวมถึงการเข้าถึงข้อมูลเรดาร์งานข่าวกรองต่างๆ รวมถึงการสนับสนุนอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆ โดยมีเดนมาร์กนี่แหละครับเป็นผู้จ่ายรายใหญ่ ก่อนหน้านี้อเมริกาเพิ่งอนุมัติด่วนขีปนาวุธอีแรมนะครับและส่งของให้ได้ภายใน 2 อาทิตย์ นั่นก็คือจำนวน 3,000 ลูก 3,000 ลูก ถ้าอัตราผลิตปีละ1,000 ลูกนี่แหละครับมันก็จะใช้ระยะเวลาเดือนหนึ่งสามารถใช้งานได้เกือบ100 ลูกเหมือนกันนั่นก็คือข้อจำกัดปริมาณที่สามารถใช้งานได้ สำหรับขีปนาวุธ ELAM 3,000 ลูกนี้นะครับมันก็จะไปใช้งานกับ F-16 ซึ่งยูเครนก็มีใช้งานอยู่ในปัจจุบันรวมถึงมีรายงานนะครับว่าเบลเยียมนี่แหละครับจะกลายเป็นชาติล่าสุดที่จะส่ง F-16 ให้กับยูเครนพร้อมกับเงินสนับสนุนอีกกว่า100 ล้านยูโรท่ามกลางสถานการณ์การถดถอยการใช้งานเครื่องบินรบของรัสเซียที่ใช้งานได้ยากขึ้นเหตุการณ์ล่าสุดที่มิก 29 นี่แหละครับไปสอยซู 30 ล่วง1ลำที่ซาโปริเซียมันยิ่งตอกย้ำยิ่งแสดงให้เห็นนะครับว่ายูเครนมั่นใจในการใช้เครื่องบินรบในแถบนี้มากขึ้นอันเนื่องมาจากว่าระบบป้องกันภัยอากาศในพื้นที่แถบนี้นี่นะครับมันถูกโดรนยูเครนบินไปถล่มไปทำลายไปโจมตีแทบจะหมดสิ้นนี่แหละครับเมื่อระบบป้องกันมันขาดไปนะครับการใช้กองกำลังทางอากาศหรือว่าเครื่องบินของยูเครนมันจึงมีอิสระมากขึ้นซึ่งมันก็จะผกผันตรงข้ามกับการบินของรัสเซียที่จะไม่ค่อยบินเข้ามาในพื้นที่แนวชายแดนแนวพื้นที่แนวเส้นศูนย์สักเท่าไหร่เพราะว่าเสี่ยงที่จะโดนขีปนาวุธจาก F-16 นี่แหละครับสอยร่วงเหมือนเหตุการณ์ที่มิก 29 นี่แหละครับไปสอยซู 30 ร่วง สำหรับขีปนาวุธ ELAM 3,000 ลูกที่อเมริกาอนุมัติด่วนส่งมาให้นี่นะครับนอกจากจะใช้ได้กับ F-16 แล้วนะครับ เครื่องบินต่างๆที่เคยใช้งานในสมัยโซเวียตนี่แหละครับถ้ามันใช้งานไอ้เจ้าพวกระเบิด JDAM ได้มันก็จะใช้กับ ELAM ของอเมริกาได้เพราะว่ามันจะมีตัวส่งหรือว่าเสาส่งนี่แหละครับซึ่งเป็นชุดดัดแปลงมันจะสามารถทำให้ทั้งซู 25 ซู 27 มิก 29 นี่แหละครับสามารถบรรทุกไอ้เจ้าขีปนาวุธ ELAM ใช้งานได้ซึ่งมันความคิดลักษณะมันก็อารมณ์เหมือนกับที่บรรทุกไอ้เจ้า JDAM หรือว่า AASM Hammer ของฝรั่งเศสที่ไปใช้งานเลยครับนั่นหมายความว่าการใช้งานมันก็จะมีความหลากหลายมากขึ้นไม่จำกัดเฉพาะ F-16 ของอเมริกาเท่านั้น ท่านผู้ฟังครับแต่สิ่งสำคัญถ้าเผื่อจะมีการใช้งานกับ F-16 นั่นก็คือเรื่องเสาส่ง ท่านผู้ฟังครับเสาส่งรุ่น TER 9/A Triple Ejective Rack นี่เลยครับมันจะช่วยให้ F-16 สามารถบรรทุกภาระได้มากขึ้นเพราะว่าแต่ละแหลกเนี่ยครับมันจะสามารถเปลี่ยนจุดยึดหลักเดียวให้เป็น3จุดได้นั่นหมายความว่า F-16 1 เครื่อง 1 ลำนี่เลยครับมันจะสามารถบรรทุกไอ้เจ้า ELAM ได้ถึง12 ลูกเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อยูเครนนี่เลยครับใช้ F-16 1 ฝูง 12 ลำถ้าเผื่อจะไปโจมตีหรือว่าไปถล่มรัสเซียเลยครับ12 ลำบรรทุกได้12 ลูกนั่นหมายความว่ามันจะมี ELAM นี่เลยครับจำนวน144 หัวรบในการเดินทางในรัศมี 400 กิโลเมตรในการที่ F-16 ยูเครนจะบินไปโจมตีคิดแล้วนี่เลยครับมันก็มองเห็นหายนะที่เกิดขึ้นกับรัสเซียเลยครับเพราะถ้าเผื่อยูเครนใช้งานจริงใช้วิธีการเหมือนที่เครื่องบินอิสราเอลทำนี่เลยครับที่ไปกันเป็นฝูงทีละ 10-20 ลำ ยูเครนก็สามารถปฏิบัติการลักษณะที่อิสราเอลทำได้ถ้าเผื่อมีการฝึกฝนและใช้งานจนเกิดความคุ้นเคย อิสราเอลนี่แหละครับปฏิบัติการโจมตีในด้านลึกทั้งอิหร่านทั้งกลุ่มฮูตี บินไกลๆเป็นพันกิโลเมตรเพราะฉะนั้นสถานการณ์ที่ยูเครนสามารถเรียนรู้เอาประสบการณ์จากอิสราเอลได้นี่แหละครับมันจะทำให้ช่วยพัฒนาการใช้งาน F-16 และก็ขนอาวุธระเบิดนี่แหละครับไปโจมตีโดยมีอิสราเอลนี่แหละครับเป็นต้นแบบ ท่านผู้ฟังครับถ้าสถานการณ์นี้มันเกิดขึ้นจริงเนี่ยนะครับรับรองรัสเซียพังภาพ สงครามฤดูร้อนปลายปีจะเห็นความชัดเจนมากขึ้นในการใช้อาวุธโดยเฉพาะยูเครนตอนนี้นี่นะครับมีทั้งขีปนาวุธล่อนพิสัยไกลฟลามิงโก้ลองเนปจูนโดรนพิสัยไกลรวมถึงการมาล่าสุดของอีแลมด้วยหัวรบพันปอนด์นี่แหละครับมันจะยิ่งทำให้ยูเครนมีความได้เปรียบในการทำสงครามเป็นครั้งแรกต่อรัสเซียท่ามกลางการล่อยหลอและลดลงทุกอย่างของปูตินสถานการณ์แบบนี้เนี่ยนะครับปูตินไม่แพ้ยังไงไหว
รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ